สอนหาคาตานะในแมป Ohio ให้ทุกคนเปิดแผนที่แล้ว mark ไปที่ร้านขายปืน และให้ทุกคนเดินทางไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงร้านขายปืน ถ้ามาถึงแล้วให้กดซื้อระเบิด ซี โฟร์ และเปิดแผนที่ mark ไปที่ปั๊มน้ำมันด้านล่าง ถ้ามาถึงแล้วให้เดินไปที่จุดวงกลมที่ผมวงเอาไว้ ด้านล่างไม่มีอะไรผมแค่มาเฉยๆ ให้ทุกคนเดินขึ้นไปตรงนี้ แล้วเอา ซี โฟร์ มาวางตรงกำแพง และนี่คือคาตานะราคา ห้าร้อย บาท จบแล้วขอบคุณที่รับชมนะครับ